นี่มันเริ่มใสได้นี่ว่านี่
ครับตอนนี้เฮากะมา
พื้นหมดละครับมันยังดีใจ
เพิ่มระบบ น้ำ ให้ลูกค้าครับระยะที่เมื่อวานนี้เฮา
เกียร์ดิ
ทำการ
ออกมาดู
ติดตั้งชุดนอนหน้านี่ครับ ให้ลูกค้าอยู่ทางอำเภอภูเวียงนะครับ นี่ครับ ระบบชุดบอร์ด ไฟชุดนอนหน้าครับ มื้อนี้เราก็มาทำการ ติดตั้งระบบ ใส่ปั๊มน้ำออโต้นะครับตัวนี้ ปั๊มน้ำออโต้ แผงเขาก็ตั้งอยู่อยู่ไกลอยู่ครับแผง เขาก็เดินท่อ ขึ้นมา ตัวนี้ใส่ สเมิร์ท โซล่าเซลล์ใส่สามแผงครับยี่ห้อ แอล วี ใส่สามแผง รถท่อขึ้นมาเป็นนิ้วหนึ่ง ท่อนี่เบิดอยู่ประมาณสามสิบห้าเซนนะครับเดินขึ้นมาจากบ่อ เบิ่งบ่อเลยครับ นี่ครับเวลาที่ย่างมา ไกลเติบ เวลาที่ย่างมาไกลเติบเข้ากับ มาเบิ่งนี่ครับแผงอยู่นี่ บ่อจะอยู่ใต้ ห่มคามนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับร้านเจ็ดหกอุปกรณ์เจ็ดหกโซล่าเซลล์โดยจีหนึ่งสั่งลุยคือเก่าละครับบ่อนี้เขาก็ติดตั้งอยู่ทางภูเวียงนะครับ